ขอบคุณเลยครับกองเชียร์ครับกับเกมที่สนุกสนานครับตบมือให้กำลังใจทั้งสองทีมครับ จบไปแล้วนะครับกรรมการยิงยอมรับนะครับแต่วันนี้ถือว่าโอเคครับเรา เล่นได้ดี
เกมวันนี้ก็
เสมอพัทลุงนะ
จริงสนามสภาพสนามก็ค่อนข้างจะเล่นลำบากเพราะว่า
สถิตินะครับคือในสองครั้งที่ผ่านมานะครับ
บอลมัน control ไม่ได้แล้วก็จังหวะ
แต่ในวันนี้ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับยะลา
เราไปพลาดตอนที่เราเติมเกมรุกเยอะนะ
ก็ตอนนี้เราแม่
เสียพลาดลูกเดียว นะโดยรูปเกม
เสียดายครับเสียดายนี่เสียดาย
ก็น่าจะดีกว่านี้แต่ว่าก็
ครับก็
เล่นลำบากค่อนข้างจะเล่นลำบาก
ขอทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพนะครับ
แต่ความมุ่งมั่นอะไรก็โอเคนะ
ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับที่พวกเรานะครับ
ก็แมตช์ต่อไปเราคงจะดีขึ้นกว่านี้ครับ
มาเชียร์กันเต็มที่นะครับ
สำหรับรูปเกมวันนี้นะครับ ก็เราก็ค่อนข้างจะเป็นรองในเรื่องของทีมเวิร์กของทีม ภูเก็ตนะครับ เพราะว่าเราก็เตรียมพร้อม ที่จะมารับแล้วก็โต้กลับ ก็พอใจครับ จริงๆเราน่าจะชนะนะฮะ จริงๆเราน่าจะได้3คะแนน แต่เนื่องจากว่า เราเสียจังหวะโต้กลับ ซึ่งอยู่ในช่วง 5 นาทีฮะก็เกมวันนี้ก็พอใจครับผม